มาทีนี้เรามา ทาครีมกันแดดครีมกันแดดนี่สำคัญเหมือนกันนะคะมีแฟนคลับบอกว่าอู้ยายชมพูพูดอะไรก็พูดเกินไปใครๆทุกคนทั่วประเทศเขาก็ใช้ครีมกันแดดกันทุกคนนั่นแหละไม่ต้องมาแนะนำอย่าพูดนะคะถ้าคุณมองโลกให้กว้างไกลนะ คนทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกบางคนเขาไม่ใช้ครีมกันแดดนะคะจริงๆสมัยก่อนยายภูก็ไม่ใช้ครีมกันแดดไปเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศทั่วทุกที่ทุกแดนไปเที่ยวเมืองไทย ไม่ใช้ครีมกันแดดเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่แต่งหน้าไม่สนใจเออไม่คิดว่าแดดมันแรงไงเราออกไปแดดยิ่งเมืองไทยเราแดดแรงมากๆเลยนะต่างประเทศเหมือนกันออสเตรเลียหรือต่างประเทศทุกที่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนอะแดดแรงมากๆเลยนะคะเออยิ่งออสเตรเลียเมลเบิร์นเนี่ยอืมบางทีหน้าร้อนนะสี่สิบองศาสี่สิบเอ็ดองศาสามสิบหกองศาสามสิบเก้าองศาจริงๆนะเออ มันร้อนมันไหม้ได้เราไม่รู้เท่าไม่ถึงการอืมเราไม่ดูแลสุขภาพผิวเราออกไปข้างนอกมันไหม้หน้าเราหน้าเราไหม้เลยนะเห็นไหมสมัยก่อนหน้ายายชมพูไม่แบบว่าไม่เป็นฝ้านะอืมไม่เป็นฝ้าไม่อะไรพอยายชมพูพ่อใหญ่พายายชมพูไปเที่ยวทะเลเที่ยวนู้นเที่ยวนี้ใช่ไหมยายชมพูไม่ป้องกันตัวเองหน้าเป็นฝ้าจนทุกวันนี้ใช้ครีมอะไรก็ไม่หายพอยายชมพูมาใช้ครีมสามตัวเนี้ย ได้ไม่ถึงอาทิตย์หน้าดีขึ้นเห็นไหม ถ้าคนไหนติดตามคลิปยายชมพูที่คลิปกินคลิปเที่ยวคลิปอะไรนะจะรู้ว่ายายชมพูหน้าดำเพราะว่าไปตากแดดไม่ใช้ครีมกันแดด เออไม่ใช้ครีมกันแดดหน้าเลยดำหน้าเลยเสียหน้าเลยพังเป็นฝ้า เออเห็นไหม ต่อไปยายชมพูจะรักษาหน้าแล้วจะรักษาหน้าให้สวยให้เลิศสมันแตนแล้วนะอืมมาใช้ครีมกันแดดกันนะคะก่อนที่จะยายภูจะไปเดินเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแดดมันกำลังออกใช่ไหมคะเออแดดกำลังออกเนี่ยแดดออกแซ่แล่เนี่ยก่อนที่เราจะออกแดดไปเดินเราต้องมาใช้ครีมกันแดดกันนะคะมาใช้กันเลยค่ะ <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องบีบใช่ไหมคะบีบเลยค่ะบีบเลยค่ะบีบแม่บีบโอ้ มันเหมือนขี้กระตือกแท้นี่บีบเลยนะคะ นี่ ตุ้ยไปเลยค่ะ ขี้กระตือกดีๆนี่เองไหมมาใช้ครีมกันแดดกันนะคะ เริ่มใช้ครีมกันแดดกันตั้งแต่วันนี้ไม่สายเกินแก้นะคะ ใช้ครีมกันแดดเสริมสวยกันไม่สายเกินแก้เริ่มกันตั้งแต่วันนี้ คนไหนที่แบบว่าไม่ดูแลผิวภาพโอ้ยไม่ดูแลผิวสุขภาพเหมือนยายชมพูอ่ะยายชมพูไม่เคยดูแลผิวไม่เคยแต่งหน้าไม่เคยเสริมสวยนะอืม มาดูแลผิวพรรณมาดูแลสุขภาพกันนะคะเนี่ยเห็นไหม จะได้สวยๆ เลิศไหม ไหนสวยเลยเห็นไหม สมัยก่อนใช้ครีมอะไรก็ไม่หายนะฝ้าเนี่ย ใช้ไปเหอะราคาถูกราคาแพงคนไหนแนะนำอะไรมายายชมพูก็ใจอ่อนใช้ของเขาไป ยายครีมตัวนี้ดีนะยายอันนั้นดีนะยายอันนี้ดีนะโอเค <laughs> ยายเป็นคนพูดง่าย ยายพูเป็นคนพูดง่ายไงคนไหนว่าอะไรดียายพูก็ลองใช้ดูไม่ดีสักอันไม่ละครังการันตีเลยนะจริงๆนะของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกานะจะบอกให้เออ ของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกา นี่ เลือดสแมนแตนเลยตัวนี้อ่ะยายใช้ครีมตัวนี้ดีมาก ขอบอกการันตี confirm เนี่ยอย่างครีมตัวเนี้ย เนี่ย เนี่ยที่ยายใช้เนี่ยสามตัวเนี้ย ยาย confirm สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะวันนี้เมื่อวานสามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่เรื่องแบบว่าหน้านิ่มหน้านวลแบบว่ามันกินเข้าไปในผิวหนังเรา มันซึมซับเข้าไปในผิวหนังเรา การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างครีมกันแดดตัวเนี้ยเนี่ยครีมกันแดดตัวนี้ก็การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมทำให้หน้าสวย ทำให้หน้าสวยไหมเข้ากับสีคอสีคอกับสีหน้า เหมือนกันเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออ เห็นไหมมันเข้ากันไหมเพราะว่าเวลาเราทาครีมอะเราทาคอด้วยใช่ไหมเนื้อครีมเนื้ออะไรก็จะซึมซับเข้าคอใช่ไหมคะ ทีนี้พอเรามาทากันแดด มาทากันแดดเราก็ต้องทาคอด้วยมันก็ซึมซับเข้าไปในคอเห็นไหมมันเป็น balance กันไปเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม อืมสวยแล้วนะหน้าเริ่มขาวแล้วเห็นไหมใช้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะนี่ เออ ยังไม่ถึงอาทิตย์ จริงๆเออยังไม่ถึงอาทิตย์เลย เนี่ย จะบอกให้ อืม ถ้ายาชมพูสวยนะ ใช้ครีมตัวนี้ถูกนะคนทั่วโลกก็ต้องสวยเนี่ยมา มาใช้ครีมอย่าลืม อย่าลืมนะคะนี่ตอนเช้าก่อนนอน ตอนเช้าใช้ครีมตัวนี้นะคะถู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 หน้านะคะครีมตัวนี้นี่ ลบรอยเหี่ยวย่นลบรอยตีนกาทำให้หน้าขาวหน้าเปิดหน้าดำหายเกลี้ยงเออครีมตัวนี้ทำให้หน้านิ่มไหมเออแล้วก็ตัวที่สองทำให้หน้าเด็กลงสิบปีให้หน้าขาวหน้าเนียนหน้านิ่มตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวตีนอะไรที่อยู่ในนี้มันก็จะละลายหายไปเราต้องใช้ใช้นะคะอย่าลืม <laughs> แล้วก็ตัวนี้เป็นครีมแก้ฝ้า แก้ฝ้า แก้กระ แก้คัน แก้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ทำให้ความขี้เหร่หายไปต่อไปจะได้สวยเหมือนยายชมพูเห็นไหมหน้าออกสีชมพูอองตอง เออไหมสมัยก่อนเป็นหน้าดำขี้ลิหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าแบบว่า แบบว่าเวลาเนี่ยมันเวลายิ้มเนี่ยมันจะแบบว่าตีนกบตีนเขียดตีนกาขึ้น หน้าดำหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าก้านอืมหน้าก้านหน้าไม่สวยหน้าไม่หวาน พอเรามาใช้ครีมตัวเนี้ย หน้าหวานขึ้นทันทีเห็นไหมเป็นสีชมพูอองตองหน้าเด็กลงสิบปีจริงๆ จะบอกให้นี่ขนาดใช้ยังไม่ถึงอาทิตย์นะ แล้วก็อย่าลืมนี่นี่ฝาไปไหนล่ะปิดฝาก่อน เดี๋ยวมันจะขี้หยอด อืม ปิดฝาก่อน อืมเนี่ยอย่าลืม พอใช้เสร็จเราก็ต้องใช้ครีมกันแดดครีมกันแดด มันเนียนมากเลยนะ เนียนเข้ากับสีผิวสีหน้า เลิศสแมนตันเลยค่ะ นี่ยายภูก็จะไปเดินแล้วไปเดินตากแดดตากลมยายภูก็ไม่กลัวแล้วนะคะ เจอกันใหม่ มื้อแลงนะคะยายภูมื้อแลงยายภูก็จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอยายภูทุกวันทั้งคลิปกิน คลิปกิน คลิปเล่นตลก คลิปรีวิวครีม คลิปอะไรยายภูทำออกมาให้แฟนคลับ ได้ดูได้เห็นเพราะยายภูมีความสามารถเยอะยายภูเป็นคนสนุกสนานพูดเก่งตลกขบขัน ใครจะให้ยายชมพูรีวิวอะไรก็บอกมานะคะยายภูทำให้นะคะ inbox มาเลยค่ะ แต่คนไหนที่สนใจเรื่องครีมรอไปก่อนนะคะ รอก่อนรออีกสักนิดรอไม่นานนะค่ะเดี๋ยวก็จะได้ใช้ครีมเหมือนยายชมพูแล้วนะคะ อดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวได้ใช้ครีมกับยายชมพูแน่นอนค่ะ แล้วก็จะได้สวยเลิศสแมนแตนเหมือนยายชมพูนะค่ะดูเข้าไว้นะคะ ดูดูดูค่ะ ดูดูให้ดี มีอะไรให้ดู